ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไบบอสเซส ช่องที่รวมสุดยอดยานยนต์และอาวุธสงครามจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่โลกของอากาศยานจู่โจมที่ยังคงเป็นขุมพลังสำคัญของกองทัพอากาศรัสเซียแม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ กับเครื่องบินโจมตีทางยุทธวิธีที่มีประวัติยาวนานและเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะระดับแนวหน้าอย่าง เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม Fencer รุ่นอัปเกรดใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม Fencer คือเครื่องบินโจมตีทางยุทธวิธีสองที่นั่งที่ออกแบบมาเพื่อลุยแนวหน้าของสนามรบในทุกสภาพอากาศ มันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และถูกออกแบบให้สามารถโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง จุดเด่นของ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม อยู่ที่ปีกแบบปรับมุมได้ซึ่งช่วยให้มันสามารถควบคุมการบินได้ดีทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องรุ่นอัปเกรดได้รับการปรับปรุงทางเทคโนโลยีอย่างมาก ทั้งในระบบอิเล็กทรอนิกส์อาวุธนำวิถีและความสามารถในการรบแบบเครือข่าย การอัปเกรดในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ครอบคลุมถึงการติดตั้งระบบควบคุมภารกิจแบบดิจิทัลใหม่ทั้งหมด เพิ่มความสามารถในการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ และทำให้ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินรบลำอื่น ๆ หรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นได้ทันทีผ่านระบบ แอล ไอ เอ็น เค สิบหก ของรัสเซียพร้อมทั้งระบบเรดาร์ใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น และสามารถสแกนพื้นที่กว้างด้วยความเร็วสูง โดยยังคงความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์ศัตรูได้ดี ภายในห้องนักบินก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยเปลี่ยนจากระบบหน้าปัดอนาล็อกเดิมไปสู่จอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน เอ็ม เอฟ ดี ที่ทำให้การควบคุมและรับข้อมูลของนักบินสะดวกและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ทั้งนักบินและนักบินร่วมมีการจัดวางอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับภารกิจรบที่ยืดเยื้อ พร้อมติดตั้งระบบช่วยชีวิตรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำให้ภารกิจเสี่ยงภัยมีความปลอดภัยสูงขึ้น เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังเพิ่มความสามารถในการบรรทุกอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้ง เค เอช ยี่สิบเก้า แอล และ เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง ซึ่งเป็นอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งภาคพื้นดินและเรือรบ พร้อมทั้งสามารถติดตั้งระเบิด เค เอ บี ห้าร้อย และ เค เอ บี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ที่ใช้ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ จี พี เอส ได้อย่างยืดหยุ่นนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งพออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรบกวนเรดาร์และระบบนำวิถีของศัตรู ด้านขุมพลัง เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต เอ แอล สองสิบเอ็ด เอฟ สาม เอ จำนวน สอง เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับรวมกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดหก และมีพิสัยทำการราว สองพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และหากติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก หรือเครื่องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถขยายระยะการบินได้มากขึ้น จนสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในหลังแนวศัตรูได้อย่างแม่นยำ ในแง่ของภารกิจ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม ถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปฏิบัติการได้ทั้งแบบเจาะแนวป้องกันศัตรู ลอบเข้าโจมตีด้วยการบินต่ำและภารกิจทิ้งระเบิดแม่นยำสูงจากระดับความสูง โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า ที่สงครามรูปแบบใหม่เน้นความแม่นยำและการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องบิน เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม รุ่นอัปเกรดนี้กลายเป็นหนึ่งในขุมกำลังที่ยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องในสนามรบสมัยใหม่ แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เอส แต่ด้วยการปรับปรุงครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม กลับมาทรงพลังและน่าเกรงขามอีกครั้ง มันยังคงเป็นเครื่องบินที่สร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีอย่างมากในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น และมีศักยภาพในการสอดแนมทางอากาศในระดับลึก โดยยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ราคาต่อหน่วยของ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม ปี สองพันยี่สิบห้า หลังการอัปเกรดมีการประมาณว่าอยู่ที่ราว ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และระบบเสริมเพิ่มเติม ถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับศักยภาพที่ได้ และยังมีต้นทุนในการซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบเจเนอเรชันใหม่ๆอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่รัสเซียยังคงใช้งาน เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม ควบคู่ไปกับ เอส ยู สามสิบสี่ และ เอส ยู สามสิบห้า ในภารกิจต่างๆ ในภาพรวม เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม Fencer รุ่นอัปเกรดปี สองพันยี่สิบห้า คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่องที่ผสานทั้งเทคโนโลยีใหม่และพื้นฐานทางวิศวกรรมที่แข็งแกร่งจากอดีต มันยังคงเป็นเครื่องมือหลักในการจู่โจมเป้าหมายในเชิงลึก และด้วยระบบใหม่ที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินรบที่สามารถทำงานร่วมกับระบบรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม ในปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรุ่นเก่าที่ถูกอัปเกรด แต่คือพลังรบที่ยังพร้อมจะยืนหยัดในสนามรบแห่งอนาคตได้อย่างมั่นคง และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ เอส ยู ยี่สิบสี่ เอ็ม Fencer ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำมาเสนอในวันนี้หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง By Bosses เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับอาวุธ ยานยนต์และเทคโนโลยีการรบทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ